ลำโพงบลูทูธ Edifier M P แปดสิบห้า เล็กพกพาสะดวก เสียงดีเกินตัว ใครกำลังมองหาลำโพงบลูทูธขนาดเล็ก แต่เสียงดีอยู่หรือเปล่า Edifier M P แปดสิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด ขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักเพียง เจ็ดสิบ กรัม ทำให้พกพาได้สะดวกสุดๆ เสียงคุณภาพ ไดรเวอร์ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ให้เสียงใสชัดเจนฟังเพลงเพลิน แบตเตอรี่ยาวนาน ฟังเพลงต่อเนื่องได้ถึง แปด ชั่วโมง ไม่ต้องห่วงแบตหมด เชื่อมต่อง่าย Bluetooth ห้าจุดสาม ให้เสียงคมชัด ไม่มีสะดุด ปรับแต่งเสียง ใช้แอป Edifier Connect เพื่อเลือกเอฟเฟกต์เสียงตามใจ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบายและคุณภาพเสียง สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคำอธิบายด้านล่างครับ